สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้า บรรยากาศ นี่เป็นบาร์ outdoor นะครับพี่น้อง ข้างในก็มี ข้างใน รถผมจอดด้วย ท่านได้อาบน้ำไหมครับพี่น้องเอ้ย นครพนมครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ เฮ้ย ก็ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วครับ กำลังสิลงไปกินข้าวครับ กำลังสิลงไปกินข้าวอยู่ข้างล่างโรงแรมเนาะ ก่อนสิลงไปกินข้าวพี่น้อง มื้อนี้สิพาเอื้อยวิกกี้กลับแล้วเนาะ ก่อนสิพาเอื้อยวิกกี้กลับ เสียดายพี่น้อง เสียดายที่บ่ได้พาลูกชายเพิ่นนะครับ ไปหม้องธรรมชาติที่มีน้ำตรงน้ำตกเนาะ ก็คือจำปาสักของพี่น้อง ทางตาดฟานตาดเนียง เพิ่นคือสิมักแบบนั้นนะครับ เพิ่นมักแบบนั้น เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นมักแบบนั้นเนาะ แบบว่ามีน้ำตก อากาศดีนะครับ เพิ่นมักธรรมชาติไปนอนคือจั่งทุ่งหวายอะพี่น้อง ผมโทรไปทุ่งหวายมันก็บ่ว่างเนาะพี่น้อง เสียดายแรง ก็เลยบ่ได้ไปครับพี่น้อง ก่อนสิไปนะครับ ก็คืออ้ายแต๋งนะครับ อ้ายแต๋งฝากของมากับเอื้อยวิกกี้เนาะ เอื้อยวิกกี้ก็ถือมาให้จากอเมริกาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเอื้อยวิกกี้หลายๆเด้อ ขอบคุณเอื้อยอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เล่าว่าข้อยบ่ได้มาหยังนะ ข้อยอยากมาเห็นเจ้า เอื้อยวิกกี้ว่าข้อยอยากมาเห็นเจ้า ข้อยบ่ได้ซีเรียสเรื่องเที่ยวเรื่องหยังหรอกนะ เลาว่า เที่ยวหน้าพู้นเพิ่นจั่งสิมาใหม่เพิ่นว่าเนาะ โอ้ เสียดายพี่น้อง แบบว่าบ่ได้พาเลาเที่ยวเต็มที่เนาะ มาก็มื้อเดียว เพราะว่ามื้ออื่นบ่ายสามเลาสิขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพนะครับ เลาสิไปเที่ยวทาง ทางเหนือทาง เอ่อ ชลบุรีทางเชียงใหม่อีกหลายหม้องนะครับ เลาอยู่อีกสองสามอาทิตย์เนาะ แล้วก็ อ่า เอื้อยเพิ่นก็สิบินเข้าลาวอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือไปเวียงนะครับ ไปเฮ็ดธุระอยู่เวียงเนาะ ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะ ขอบคุณเอื้อยวิกกี้หลายๆที่ อ่า สละเวลามา มาหาอยากมาพ้อตัวจริงเพิ่นว่าเที่ยวหน้าเอื้อยจั่งสิ เอื้อยจั่งสิมา แบบมาอิหยังเกาะล่ะ มาแบบเที่ยวเต็มที่นะพี่น้อง แต่ว่าเทื่อนี้แบบเพิ่นมาแบบ พาลูกชายเพิ่นมานำนะครับ แบบมาหาอยากมาพ้อผมนะก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อครับ อ่าโอเคครับพี่น้องเว้ามาถึงเนี่ยก็ขอบคุณอ้ายแต๋งนะครับ อ้ายแต๋งอ้ายคำเนาะ อ้ายแต๋งฝากของมาให้ครับพี่น้องน่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละ อันนี้ของดีมครับ ของบ่าวดีม บ่าวดีมเก้าล้านนะครับ เดี๋ยวถ้าข้ามไปปากเซเดี๋ยวค่อยสิ เอาไปให้เพิ่นดอกครับพี่น้อง อันนี้ของบ่าวดีมนะครับ อันนี้ของผมเนาะ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งครับ ของฝากจากอ้ายแต๋งนะครับ อ้ายแต๋ง อ้ายแต๋งกับเอื้อยคำนะครับ ป๊าด เห็นแต่ เห็นแต่ ผ้ากะปาดแล้ว แล้วว่าผมมักเสื้อฮาวายพี่น้อง เสื้อแบบนี้ มันใส่สำบายนี่ อืม แล้วก็จัดมาให้ซะเต็มที่เลย บักหลายๆ <laughs> ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับ ขอบคุณอ้ายแต๋งหลายๆ ขอบคุณเอื้อย เอื้อยวิกกี้เนาะ เอื้อยคำ เอื้อยวิกกี้ถือมาให้เนาะตั้งไกล อุ๊ย คือพ่อลุง <laughs> เออ มักมักมัก ใส่ไปใส่บ่ดีวะ อืม สี สุดยอดเลย เดี๋ยวสิฟ้าวเปิดเบิ่งฟ้าวลงไปกินข้าวพี่น้อง อืม เสื้อฮาวายของแท้เลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิยืนขึ้นเบิ่งก่อน อันนี้โอเคอยู่ครับพี่น้อง โอเคทุกตัวแหละ มันผ้าดีพี่น้อง อืม อันนี้ซะแหววเลย โอเค ครับพี่น้อง อืม เบิ่งอันนี้แฮงไป เออ นุ่งไปทะเล เห็น เห็นตัวนี้ อันนี้บ่แกะดอกพี่น้อง คร้านแกะ ป๊าด เลารู้ว่าผมมักใส่เสื้อนี่ เลาก็ฝากแต่เสื้อนี่มาให้ ขอบคุณอ้าย อ้ายแต๋งเนาะ ขอบคุณอ้ายแต๋งหลายๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของ ของเอื้อยวิกกี้นะครับ ฝากให้แม่ เสื้อกันหนาวอะพี่น้องหนาดีดี เป็นตาอุ่น อ๋อ ข้างในเป็นอันนี้ เป็นตาอุ่นตาอุ่นครับ เดี๋ยวสิเอาใส่ถุงเนาะ เอาไปใส่รถเลย บ่ได้ใส่กระเป๋าหรอกครับ ไปใส่หลังเบาะรถโลด สิฟ้าวลงไปกินข้าวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเอื้อย เอื้อยวิกกี้ไปตลาดไปซื้อ เลาว่าเลาอยากซื้อหวดกับ หวดกับกระติบข้าวนะครับ ขอบคุณอ้ายแต๋งนะครับ ขอบคุณอ้ายคำหลายๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยวิกกี้เนาะ ที่อุตส่าห์ถือแบกมาให้นะครับ หนัก อุตส่าห์ขี่รถมาแต่กรุงเทพ นั่งรถเจ็ดแปดชั่วโมงมาฮอดอุดร เพื่อที่อยากมาพ้อเนาะ เอื้อยวิกกี้น่ะเข้าใจว่าอุ อุบลกับอุดรน่ะคือกัน เป็นหม้องเดียวกันนะครับ หลายคนว่า เอ้า คือบ่ให้เอื้อยเลาขี่ ขี่เครื่องบินไปลงอุบลซั้น ตอนแรกน่ะ ผมนึกว่าเพิ่นน่ะ <coughs> อ่า อิหยังเกาะ ผมนึกว่าเอื้อยวิกกี้น่ะเลารู้อยู่แล้วว่า เออ โอเค ผมบ่ได้ซีเรียสว่าขี่ ขี่ ขี่ ขับรถมาจากอุบลเนาะ แล้วก็มาหาเอื้อยเพิ่น ผมก็ว่ามันแค่หกชั่วโมงเนาะ มันก็แบบแป๊บเดียวนะ มันทางมันดีเนาะพี่น้อง มันบ่ได้ซีเรียส แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ลาวนี่ผมซีเรียสแรงเดะ หก ทาง ทางไกลปานนี้ สามร้อยสี่ร้อยกิโลน่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้ซีเรียสเรื่องหนทางอะพี่น้อง ผมก็มา ผมก็มาเลยนะ บ่ได้ อัน เอื้อยเพิ่นก็ว่า อ้าว มันไกลปานนี้บ่ เพิ่นว่า ก็ตกใจ ผมก็ เออ ผมก็รู้ว่าเอื้อย เอารู้เนาะ เพราะว่าแคป แคปหนทางบอกเลาอยู่ เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ บ่ บ่เข้าใจกันนั่นล่ะพี่น้อง เอาซื่อซื่อซะ แบบว่า ต่างคนต่างแบบว่า ขนาดพิมพ์เว้าภาษาเดียวกันก็ยังบ่เข้าใจกัน ก็พากันหัวกันว่าซั้น บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปกินข้าวล่ะครับ โอ้ย สวยล่ะ สิพาเอื้อยเลาไปตลาด ตลาดพู้นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเริ่มแปดโมงพู้นล่ะ นี่ก็ฮอดก็เจ็ดโมงยี่สิบ ปะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเก็บกระเป๋ากันครับปะ <coughs> เฮ็ดปานแขกขายผ้าเนาะ เก็บกระเป๋ากันพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวกดน้ำมาส่งก่อนข้าวสวยซาลาเปา ขนมจีน อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม กินข้าวดีกว่าครับ อ้าวใส่ครับ ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากกินข้าวแล้วไปซื้อกระติบข้าวครับพี่น้อง แล้วก็ สิกลับ อุดรเลยครับอุดรเลย สแตมป์พาสปอร์ตกันครับ ครับพี่น้องตัดภาพมาฮอดอุดรนะครับ ฮอดอุดรประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะพี่น้อง รถติดเนาะอยู่ในอุดรตอน มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับ ออกมาจาก ไอ้นี่ตาเช้าเหรอออกมาจากไอ้ท่าแขกนะครับพี่น้อง ว่าเช้าดอกสิบโมงพุ่นแหละ ครับรถมาฮอดอุดรก็ มากินข้าวเปียกเส้นนะครับ ก็เอื้อย เอื้อยเราอยากกินข้าวเปียกเส้นร้านนี้แล้วว่ามันแซ่บนะครับ ในอุดร ว่า พี่น้องเพิ่นพามากินเนาะข้าวเปียกเส้นนะครับ เดี๋ยวสิไปซิมกันว่า มันแซ่บบ่นะครับ อยู่ ท่าแขกคืนหนึ่งพี่น้องเพิ่นบ่มีเวลา เพิ่นสิเข้าไปกรุงเทพเนาะเลยวิกกี้ เข้ากรุงเทพมื้ออื่นนะครับตอนบ่ายสาม What? อิหยังเอื้ออิหยังเอื้อย อะ แล้วคนหลายแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างเทิงพี่น้อง ร้านนี้ดีมากครับ อาหาร อร่อย เอานั่งอยู่โต๊ะนี่เนาะ อ๋อเพิ่งแขกเพิ่งออกไป โอ้ ห้องน้ำสะอาดมากครับ เป็นหินอ่อนเด้อพี่น้อง <laughs> กินอิ่มแล้วครับ ห้องน้ำสะอาดดีครับ มีโต๊ะเก้าอี้เล็กน้อยครับ เดี๋ยวเช็คบิลแล้วก็กลับครับ ส่งเอื้อยเราอยู่ <coughs> บ้านนะครับ อร่อยมาก
ช้อปปิ้งก่อนแป๊บเดียว
ช้อปปิ้ง
อ่าฮะ ดูนี่มาดูทุกอย่างเลย
โอ้สิซื้อซื้อกลับนะ
อือฮึ เอาให้แม่ไหม เอาแม่นะ
บ่อยู่อุบลก็มี
โอเค
แต่ว่าอยู่นี่ก็แซ่บ
แม่ เอาให้แม่บอก
บ่บ่บ่เอื้อย มีขนม อืม
คนแก่
อ๋อแผ่นแป้ง ปอเปี๊ยะ พี่น้องอันนี้แซ่บ เอาไปอบ ให้มันร้อนร้อนนะครับ แล้วก็กินแซ่บเดะนี่ <coughs> บันหมี่ ขนมปังซื่อซื่อเขาเอิ้นบันหมี่ ไส้กรอกร้อยสามสิบ อันนี้แซ่บบ่ อยากลองบ่ แท่งเจ็ดสิบบาท พี่น้องอันนี้แซ่บแซ่บ ผมบ่เคยกิน แบบว่าบ่เคยกินสดนะ อันนี้สั่งกลับบ้านบ่ ไป เอื้อยวิกกี้แพ็กของกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้กะปิเด้อกะปิ กะปิเมืองไทย
กระเป๋าก็บ่พอดอกกระเป๋านี่ โอ้ยบ่พอดอก ได้กระติบข้าว ได้กะปิ
นี่นี่นี่
พอใจแล้วหั้นนะ
ไปถ่ายเอาติ๊บเข่าไหม
<laughs> ติบข้าวซื้อติบข้าวมาใส่พรีเซนต์แหน่เอื้อย อันนี้นี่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 งามงาม นี่
นี่ไง
สองร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง น่าฮักน่าฮัก
นะ ไม่แท้ๆนะไม่นักหนา
อืม เข้าไปตั๋วขายให้เพิ่นติ <laughs>
อย่าว่ามันเจ็บใจมันเจ็บใจอย่าพูด
ค่าข้าวหิวนะ
แล้วเขาบ่บอกเจ้าอีหยัง
แสนแปดพี่น้องเอ้ย
เออ
มันน่าฮักดี น่าฮักดี
แล้วเขาว่าซื้อให้เจ้าเด้อสเปรย์ เออ
ได้กะปิ ได้กระติบข้าว
มันได้ติ๊บข้าวตอนมาถ่าย
ติบข้าวได้หวด
ติ๊บข้าวงามงาม
นี่พี่น้อง ติบข้าว
มา
น่าฮักดีครับ เอาไปเป็นของฝากของต้อน
ฝากเอื้อยได้แต่สี่อันหนึ่ง
อืม ได้มันได้บ่หลายพี่น้อง
เอาไปหลายจนแล้วตำรวจจับ
นี่มันส่ำนี่หนึ่ง แม่น
<laughs>
เขาสิว่าเจ้า เขาสิเอาภาษีกับเจ้าเนาะ
เออเขาจะว่ามึงเอามาขายบ่ไอ้เหี้ย
<laughs>
จบเข้าคุก
ได้หวดนำ หวดตอกติ๋วเด้พี่น้อง พู้นน่ะ หา หาหยังสิใส่ก็บ่พอเลย
มันสิพออยู่ดอกค่ะมีเงินอีกเห็นเปล่า
ลองแพ็กเบิ่ง
ไปก็อีแม่แมลงนี่
ไปซิอีกล่ะ
อ้าวเราจะไปช้อปปิ้งมาเลย
อ๋อ แม่นแหละงานทงนะ
อือฮึ
ช้อปปิ้งงานทง
เราจะไปช้อปปิ้ง ดูดิดูดิ
อ่า ลองจัดใหม่ เอา เอา อ่าฮะ อ่า เอาติ๊บข้าวไว้ในหวด อ่า โอเค เนาะ ได้
ยังบ่ได้เอามาได้นี่ต่ออยู่
<laughs> เห็นหยังก็อยากได้เนาะ งามงาม
สะอ่อน
กลับอุบลแล้วพี่น้อง เดินทางกลับอุบลนะครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงแลงครับ ออกทางขอนแก่นนะครับ ไปทางขอนแก่นนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะฮอดอุบลจักโมงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเมื่อยค่ำไสผมก็สินอนหั้นล่ะกะว่านะครับ ถ้าบ่ บ่อยากนอนก็พู้นล่ะครับ ซัดยาวฮอดอุบลครับ สามสี่ทุ่มพู้นล่ะ คันสิแม่นนะครับ ถ้าบ่ ถ้าบ่จอดไสเนาะ ถ้าจอดก็ถ้าเมื่อยก็สิจอดนอนครับ บ่ฝืนนะครับ เราบ่ฟ้าว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะผมก็สิเดินทางกลับอุบลนะครับ เอ บี จี แล้วก็สิขึ้นยนต์ไปกรุงเทพมื้ออื่นเราไปเตรียมตัวเที่ยวนะครับภาคเหนือของไทยแล้วก็ไปเบิ่งพาลูกเพิ่นไปเบิ่งหมูเด้งนะครับแล้วก็ไปทางเหนือเนาะก็สิได้แยกย้ายกันนะครับพี่น้องผมก็ออกมาแล้วเนาะก็ล่ำลาเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันนะครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันปีหน้าพุ่นเด้อเอื้อยเอ้ยกะขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่อุตส่าห์อยากมาพ้อเนาะก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงละกันสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณของฝากจากอ้ายแต๋งนะครับเอื้อยค่ำหลายๆนะครับที่อุตส่าห์ฝากของมาให้ขอบคุณเอื้อยวิกกี้ที่หิ้วมาให้นะครับโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย